ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ที่เคารพ ธรรมะช่องธรรมดีสวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กระผมขอนำเสนอในหัวข้อ ทำบุญแบบนี้อานิสงส์มาก ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า จะทำให้บุญที่เราทำส่งผลในชาตินี้เลย มีหลวงพี่ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ปัญหาใหญ่ของคนทำบุญ คือไม่เห็นจะช่วยเลย คุณโยมเคยสงสัยไหมว่า และบุญที่ทำมันไปอยู่ไหนหมด พระพุทธเจ้าสอนว่า เวลาเราทำความดี เช่น ตักบาตรพระ ก็จะเกิดดวงบุญในตัวเรา ดวงบุญนี้จะไปส่งผลให้ชีวิตของเราในทุกด้านดีขึ้นอย่างแน่นอน อ้าว แล้วทำไมยังไม่เห็นดวงเราดีขึ้น พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องการส่งผลของบุญและบาปไว้ว่า อุปมาการทำบุญเหมือนการปลูกข้าว ต้นข้าวที่เราปลูกจะค่อยๆเจริญเติบโต และต้องอาศัยระยะเวลากว่าที่ต้นข้าวจะผลิดอกออกผล หรือได้ข้าวแบบที่เรากินกันอยู่ในทุกๆวัน สรุปคือข้าวที่เรากินในวันนี้ล้วนไม่ใช่ข้าวที่ปลูกในวันนี้ บุญที่เราทำก็เช่นเดียวกัน ย่อมต้องอาศัยระยะเวลากว่าบุญจะส่งผล ซึ่งบุญส่วนใหญ่กว่า 90% ที่เราทำไว้ในชาตินี้ จะส่งผลอย่างเต็มที่คือในภพชาติต่อไป ถ้าอย่างนั้นบุญที่เราทำก็ต้องรอถึงชาติหน้าเลยแหละสิ ถึงจะส่งผล ต้องบอกว่าวันนี้หลวงพี่มีทางลัด จะทำให้บุญที่เราทำส่งผลในชาตินี้เลย เดี๋ยวเรามาฟังเทคนิคจากพระไตรปิฎกกัน ย้อนไปในอดีตในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า อุบาสกท่านหนึ่งได้ฟังอานิสงส์ของการชวนคนทำบุญจากพระพุทธเจ้าแล้ว เกิดการศรัทธาจึงได้ออกไปชวนชาวเมืองให้มาทำบุญ จนมาเจอกับชายหนุ่มผู้เป็นตัวเอกของเรา ชื่อว่ามหาทุกตะ ชายผู้ยากจนที่สุดในเมือง อุบาสกก็ได้เข้าไปชวนมหาทุกตะ ว่าตอนนี้เราได้นิมนต์พระไว้ 20,000 รูป ท่านสนใจรับไปถวายภัตตาหารสักรูปไหมล่ะ มหาทุกตะก็พูดสวนกลับไปทันทีเลยว่า ทำบุญ ผมนี่เป็นคนที่ยากจนที่สุดในเมือง ข้าวแต่ละมื้อจะกินเข้าไป ยังต้องขอทานเขามากินเลย และผมจะเอาปัญญาที่ไหนมานิมนต์พระมาทำบุญ ไม่ ผมไม่ทำหรอก คุณไปชวนคนอื่นเถอะ อุบาสกต้องการจะชี้ทางสว่างให้กับมหาทุกตะ จึงบอกว่า มหาทุกตะ คุณไม่สังเกตหรือ คนในเมืองนี้แต่ละคนร่ำรวย มีกินมีใช้ไม่ลำบาก แต่ตัวคุณเองแม้ทำงานเหนื่อยไปทั้งวัน ยังได้ข้าวไม่พออิ่มท้องเลย นี่เป็นเพราะในอดีตทำทานมาน้อย ชีวิตชาตินี้จึงต้องลำบาก มหาทุกตะได้ฟังคำอุบาสกแล้ว คิดได้ว่าเหตุที่ทำให้เราแตกต่างกันตั้งแต่เกิด ก็คือบุญนี่เอง ชีวิตเราต้องลำบากอดอยากตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันก็เพราะ ในอดีตมัวแต่หวงแหนทรัพย์ไม่ได้ทำทานไว้แต่ในชาตินี้เราจะทำบุญเพราะบุญเอาติดตัวไปได้มีน้อยทำน้อยทำบ่อยๆก็มากเองเหมือนเก็บเงินใส่กระปุกถึงแม้จะมีสมบัติเป็นพันล้านถ้าไม่ได้ทำบุญเวลาตายก็เอาติดตัวไปไม่ได้ยังไม่ได้เป็นของเราจึงบอกกับอุบาสกว่าผมขอนิมนต์พระหนึ่งรูปหลังจากนั้นมหาทุกตะได้กลับบ้านไปชวนภรรยาทำงานที่บ้านเศรษฐีเพื่อจะได้เงินมาซื้อภัตตาหารถวายพระตลอดทั้งวันทั้งสองคนก็ทำงานด้วยความเบิกบานใจที่จะได้ทำบุญเช้าวันต่อมามหาทุกตะและภรรยาก็ตื่นเช้าเพื่อจะเตรียมอาหารแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรเพราะไม่เคยทำอาหารมาก่อนระหว่างนั้นเองจู่ๆก็มีชายแปลกหน้ามาที่บ้านมหาทุกตะแล้วก็พูดว่าตัวเองทำอาหารได้มีใครสนใจอยากให้ทำอาหารบ้างมหาทุกตะก็เลยไปชวนเขามาทำอาหารถวายพระให้แล้วมหาทุกตะก็รีบไปนิมนต์พระที่ตัวเองนิมนต์ไว้เมื่อมหาทุกตะเดินทางไปถึงวัดเพื่อรับพระก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะว่าอุบาสกที่ชวนเขาทำบุญเนี่ยลืมนิมนต์พระไว้ให้เขาและตอนนี้พระทั้งหมด 20,000 รูปก็มีคนนิมนต์ไปหมดแล้วมหาทุกตะได้ฟังอย่างนั้นก็ร้องไห้เสียใจเพราะว่าตนเนี่ยจะทำบุญแต่ไม่มีพระให้ทำบุญแล้วอุบาสกที่ชวนเขาทำบุญก็ได้เข้ามาปลอบใจว่าอย่าเสียใจไปเลยยังมีพระภิกษุอีกหนึ่งรูปคุณลองไปนิมนต์ท่านดูมหาทุกตะก็ดีใจมากเมื่อได้ฟังว่ายังมีพระเหลืออีกหนึ่งรูปจึงรีบเดินทางไปที่กุฏิของท่านทันทีเลยเมื่อมหาทุกตะเดินไปถึงกุฏิก็เจอกับพระราชายืนรออยู่หน้ากุฏิพระราชาเห็นมหาทุกตะเดินมาจึงบอกว่านี่ยังไม่ใช่เวลามาขออาหารเธอจึงรีบออกไปซะมหาทุกตะก็บอกว่าผมไม่ได้มาขออาหารแล้วนั่งลงพูดเสียงดังว่าพระคุณเจ้าครับในเมืองนี้คนที่จนกว่าผมไม่มีอีกแล้วขอพระคุณเจ้าโปรดเมตตารับนิมนต์ผมด้วยเถิดสิ้นสุดเสียงมหาทุกตะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จออกจากกุฏิรับนิมนต์และยื่นบาตรให้กับมหาทุกตะพระราชาและเศรษฐีทั้งหลายต่างก็พากันเสนอทรัพย์ให้กับมหาทุกตะ 1,000 บ้าง 100,000 บ้างเพื่อแลกกับบาตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าใครที่ได้บาตรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปจะถือว่าผู้นั้นได้ถวายภัตตาหารแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่ามหาทุกตะก็ปฏิเสธและยังพูดอีกว่าพวกท่านอย่าเอาทรัพย์มาล่อผมเลยวันนี้ผมไม่ต้องการทรัพย์ผมต้องการบุญมหาทุกตะก็ได้นำพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปที่บ้านของตนแล้วได้ถวายภัตตาหารที่ตนได้เตรียมไว้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อฉันภัตตาหารเสร็จแล้วได้ให้พรกับมหาทุกตะและจึงเสด็จกลับในวันนั้นทรัพย์ต่างๆก็เกิดขึ้นในบ้านมหาทุกตะเป็นอันมากมหาทุกตะจากคนที่จนที่สุดในเมืองกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองด้วยบุญที่เขาได้ทำทานด้วยใจ ที่เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนในภพชาติปัจจุบัน มหาทุกตะได้เกิดในตระกูลเศรษฐี ได้ออกบวชและได้บรรลุธรรม เป็นสามเณรอรหันต์ตั้งแต่อายุเพียง7 ขวบ จะเห็นได้ว่าคนที่ยากจนที่ขนาดข้าวยังต้องไปขอทานเขากิน สามารถพลิกชีวิตให้กลับมากลายเป็นเศรษฐีได้ เพราะได้ทำบุญด้วยความเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้หลายคนก็คงเกิดคำถามในใจว่า แต่เราเกิดไม่ทันได้ทำบุญกับพระพุทธองค์ และจะพลิกชีวิตได้ยังไง คำตอบก็คือ เราอยู่หน้าโทรศัพท์ก็สามารถทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยตรงเลย แถมเรายังได้บุญไม่ต่างกับคนที่เกิดไปเจอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนว่าบุคคลใดทำบุญบูชาเรา แม้เราจะเข้าพระนิพพานไปนานแล้วก็ตาม ถ้ามีจิตเลื่อมใสเท่ากัน ย่อมได้บุญเท่ากัน กับตอนที่ท่านยังมีพระชนชีพอยู่ ถ้าเราได้สวดธรรมจักรเป็นพุทธบูชา ถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในทุกๆวันแบบนี้ เราจะได้ผลบุญที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองได้มากขนาดไหน หลวงพี่บอกได้เลยว่า ยิ่งกว่าถวายเพชร ถวายพลอย ถวายทองคำกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีก เพราะบทธรรมจักรแต่ละคำมีคุณค่ายิ่งกว่าสมบัติใดๆในโลก ผู้รู้ได้กล่าวไว้ว่าคำแต่ละคำของบทธรรมจักรเอาทรัพย์ทั้งประเทศมาแลกก็ยังไม่ได้ เพราะทรัพย์ทั้งประเทศมากองรวมกัน ก็ไม่อาจขัดเกลาให้หมดกิเลสเข้าสู่พระนิพพานได้ แต่บทธรรมจักรเพียงคำเดียว ถ้าเข้าใจความหมายและปฏิบัติตามได้ สามารถบรรลุธรรมได้เลย คนที่กำลังสวดธรรมจักรบูชาพระพุทธเจ้า เท่ากับได้นำสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าเงินทองใดๆในโลก มาบูชาถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีเดียว ถ้าเราได้ทำอย่างนี้ในทุกๆวัน แล้วชะตาชีวิตจะเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เหมือนอย่างเพื่อนพี่น้องในเพจธรรมะดวง ที่ชีวิตเปลี่ยนมาแล้ว เพราะมาสวดธรรมจักรอยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้นหลวงพี่ยืนยันว่าเมื่อเวลาบุญส่งผล จะทำให้เรามีโอกาสดีๆ ได้เจอความรู้ดีๆ ได้เจอคนดีๆ ที่จะทำให้เราพลิกชีวิตของตัวเราขึ้นมาได้ สำหรับเรื่องทำบุญแบบนี้อานิสงส์มาก ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า จะทำให้บุญที่เราทำส่งผลในชาตินี้เลย ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ธรรมะช่องทำดี หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังนะครับ สุดท้ายนี้ขอความสวัสดีมีชัย จงมีแก่ท่านผู้ฟัง และขอให้บุญรักษาพระคุ้มครอง สาธุครับ